เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม rexl ครับผมอ่าวันนี้ครับตามสัญญาที่ผมเคยให้ไว้ว่าจะสอนฟาร์มเกมนี้ก็นะมาทำให้แล้วโทษทีจริงๆนะจริงๆกะจะทำให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่พอดีว่ามันไลฟ์ติดกันสองเวลาเลยก็คือไม่มีเวลาว่างไปทำจริงๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก็คลิปคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปสอนฟาร์มนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลพันเลยผมจะแจก trick ให้แบบละเอียดละเอียดเลยเมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักจัดกล่องสุ่มตัวสถานะ shiny งบ สี่สิบเก้า บาท ซื้อเลยได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าเกมมาแล้วมีตัวสถานะ shiny จริงๆ มูนช็อปขายรหัสไก่เวลเพียง ยี่สิบเก้า บาท ไก่เพชรเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ไก่ตัว mythic เริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มีเพชรราคาถูก trade เข้าตัวลูกค้าได้เลย ร้านนี้พี่แนะนำตามมาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เริ่มมาสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำนะ ก็คือการใส่โค้ดครับ เกมนี้มีโค้ดให้ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก่อนนะ ว่า ไอ ดี เนี้ยมันจะใส่ได้ทั้งหมดกี่โค้ด เพราะผมไม่แน่ใจเลยปัจจุบันโค้ดไหนหมดอายุแล้วบ้างนะ แต่ผมขอ test แป๊บหนึ่งโอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ผมใส่โค้ดเสร็จแล้วนะ สิ่งที่ผมจะได้รับมานะครับ จะมีเจ้าตัวอะไรเนี่ย ผลอะไรสักอย่าง อ่า กินกินไปก่อนนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นหัวใจ หัวใจตัวนี้นะครับ จะทำการรีเผ่าให้เรา ซึ่งตอนแรกทุกคนจะบังคับเป็นตัว human อยู่แล้วนะครับ ก็กดใช้ไปเลยนะ ได้อะไรก็แล้วแต่ อ่า ได้ทีริโน ทีบี ไม่รู้อะไรช่างมัน <laughs> นะครับ เงินตรงนี้จะได้มา หมื่นเจ็ดพัน เลย ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ ต้นเกมนี่ถือว่าเยอะมาก ผมแนะนำนะครับ ให้เอาเงิน หมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้นะครับ มาที่นี่เลยซื้อโลกากะลูกหนึ่ง ซื้อแอโร่ลูกหนึ่งนะครับ แล้วลองกินดู มา เผื่อได้ของดีกว่าเดิม ปั๊บ อ่า โอเค ได้ตัวนี้มาก็ยังดีนะครับ เพราะดาบเมื่อกี้ผมมันไม่มี skill เนาะ แต่ผมยังไม่พอนะครับ ผมว่าเราน่าจะสุ่มได้ดีกว่านี้หรือเปล่า อีกสักหน่อย ยังไงเงินก็ยังเหลืออยู่ อ่ะ พอให้รีได้ทั้งหมดสองครั้งก็โอเคนะครับ อ่ะ อีกสักทีเผื่อจะได้ของดี โอเค ไม่ต่าง <laughs> ไม่ต่าง โอ้ ลงไฟใครวะ นี่ไงเผาหรอ แตกไปดิ โอเค ผมว่าพลังนี้ไม่ work นะครับ มันทำให้เราฟาร์มช้าแล้วก็ได้เวลน้อยมากนะ ผมจะแนะนำให้ทุกคนครับวิ่งเก็บกล่อง ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก คุณวิ่งเก็บกล่องก่อน นะ เพราะแรกๆเนี่ยคุณไม่มีเงินแน่ๆแหละนะครับ ไม่ต้องถามผมว่าพี่หาเงินจากไหน ผมว่า วิ่งเก็บกล่องเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวผมขอหาแหล่งก่อน มันจะมีจุดให้เราเก็บกล่องอยู่ โอเค เนี่ยแหละครับ ประโยชน์ของการวิ่งเก็บกล่อง ในกล่องเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่อ่าเงินนะครับ มันจะมีพวกธนูให้เราฟรีด้วย แล้วก็มีโลกากะให้เราฟรีด้วย ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราประหยัดเงินไปได้ อย่างเซตเมื่อกี้ที่ผมปักระหว่างทางก็ ธนู ห้าพัน โลกากะลูกละ สามพัน ก็ แปดพัน เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะ เห็นไหม เนี่ย คุณมาเก็บกล่องก่อนนะครับ แรกๆเนี่ย ถ้า อุ๊ย เนี่ย ดูดิ ได้แมนเทอร์ด้วย ได้ไข่ฟรีไม่ต้องซื้อแล้ว ใบละ สามหมื่น เป็นไง ประหยัดไหม เออ นะ การวิ่งเก็บกล่องเนี่ยสำหรับ อ่า ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ย ผมคิดว่าหลายๆคนคงจะมองว่ามันปัญญาอ่อน แต่จริงๆเกมนี้ไม่ใช่เลย สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย กล่องเนี่ยแม่งเปรียบเสมือนสมบัติจริงๆ คือสมบัติจริงๆนะครับ เพราะว่าการที่คุณจะฟาร์มมอน quest quest หนึ่งเนี่ย อาจจะใช้เวลา ห้า นาทีเลย สองถึงห้า นาทีแน่นอนอ่ะ สิบ นาทีอาจจะดูเวอร์ไป แต่ สองถึงห้า นาทีอ่ะผมว่าถึง สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ได้มี damage ไม่ได้เวลเยอะ ไม่ได้ตีแรง ไม่ได้พลังดี ผมมองว่าการวิ่งเก็บกล่องไม่ใช่อะไรที่ไร้สาระนะครับ อ่ะ เผื่อไม่เชื่อนะ เดี๋ยวผมจะลองอ่ารับ quest ตีมอนให้ดูนะครับ อ่ะ จากไอเรโน่ใช่ไหมอ่ะ ดูนะ เนี่ย เนี่ยกว่ามอนจะตายสักตัวเนี่ย เว้ย จอสั่น ขออนุญาตปิด อ่า ปิดสั่นแป๊บนึง เนี่ยมาที่ sneak ปรับเป็น off อ่า ลากมอนตี ลากตี ลากตี เดี๋ยวคุณก็ จิ้ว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  อ่าในกรณีที่ได้พลังดีมันก็จะฟาร์มง่ายหน่อย นะครับเห็นไหม โอเคตายแล้วอ่ะแล้วก็ลากใหม่ เซตหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะแล้วคุณก็ใช้พลังนี้โดดขึ้นมา เนี่ยพลังนี้ก็ฟาร์มได้นะฟาร์มต้นเกมดีมากนะ อ่ะโอเค quest คุณเสร็จแล้วเห็นไหม แต่คุณดูสิคุณได้อะไรคุณได้เงินเจ็ดร้อยยี่สิบครับน้อยมากนะ น้อยมากเลย แล้วคุณก็รับไปถ้าคุณเริ่มฟาร์มไหว damage คุณเริ่มแรงแต่มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆเอง นะครับ ไอ้นั่นเดินแปลกๆเหมือนโปรเลยว่ะเฮียฆ่าก่อนดิ ก็ไม่ใช่ ตายไหม เฮ้ยมันไม่ตายเฮ้ยมันมาอยู่นี่ได้ไง เฮ้ยมันมาอยู่นี่อีกแล้ว โอ้เหรอวะเฮ้ย เหี้ยน่ากลัว <laughs> ช่างมาแล้วกันอ่ะต่อ เราจะลากตีโอ้ยเหี้ยนั่นมันตีหมดเลยอะ ดูดิ มันใครเนี่ย มันให้เราตัวเท่าไหร่เนี่ย มอนให้เราตัวเก้าสิบหกบาท แล้วก็ได้จาก quest อีกเจ็ดร้อยยี่สิบเนี่ยเห็นไหมมันทั้งช้าทั้งอะไรแต่ถ้าคุณวิ่งเก็บกล่องแป๊บเดียว โชคดีหน่อยคุณได้เนี่ยเห็นป่ะเมื่อกี้ลูกธนูดอกละ ห้าพัน คุณก็ได้ฟรี เออโลกากะลูกละ สามพัน คุณก็ได้ฟรีเนี่ยมันได้เยอะกว่าเรามานั่งทำ quest ไร้สาระปัญญาอ่อนนี่อีกนะครับเห็นไหม เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับต้นเกมคุณวิ่งเก็บกล่อง เอาไปปักให้มันได้พลังดีๆก่อนเนี่ยผมได้ลูกธนูมาสองลูกก็เท่ากับหมื่นหนึ่งแล้ว แล้วคุณต้องฟาร์ม quest เนี้ยกี่ quest ล่ะถึงจะได้เงินหมื่นหนึ่ง เออก็ตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต วิ่งเก็บกล่องแป๊บหนึ่งนะว่ามันจะได้อะไรดีๆอีกไหมเห็นป่ะแล้วเมื่อกี้ผมได้สัตว์เลี้ยงมาฟรีมิโดริยะตัวที่ดีที่สุดในเกมก็ได้มาแล้วตัวละสามหมื่นเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะซื้อมาใช้ เออเก็บกล่องนี่ผมบอกเลยมันเป็นอะไรที่ best ที่สุดแล้วครับผม นะ โอ้โห โคตรโชคดีฮะ เออผมได้แล้วนะครับอาวุธที่จะใช้ฟาร์มจน end game เนี่ยวิ่งเก็บกล่องอยู่แป๊บเดียวนะครับแล้วปรากฏว่าโชคดีออกไอเทม end game มานะก็คือง่ายๆครับเริ่มต้นเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้คุณฟาร์มเวลอยากให้คุณวิ่งเก็บกล่อง อ่าแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะออกเจ้าหอกตัวนี้ Burning Spear เจ้าหอกตัวนี้ครับเป็นอ่าหอกระดับ Common นะครับเป็นหอกที่ดีที่สุดในเกมในเรื่องของการฟาร์ม พี วี อี นะ พี วี พี ก็ได้นิดนึงนะครับถ้าเกิดไปเจอพวกโหดๆแล้วก็สู้ไม่ไหวหรอกนะครับ เจ้าหอกตัวนี้ครับเป็นหอกที่ดีที่สุดในเกมแล้ว มันทำอะไรได้รู้ไหมฮะ มันสามารถฟาร์มจนถึงเลเวลพันได้ด้วยความ easy ครับผม เออ แล้วสามารถเอาไปฟาร์มมอนฟาร์มบอสก็ได้เช่นกันเจ้าหอกตัวนี้นะครับ สรุปเลยง่ายๆนะครับ เริ่มเกมมานะ ให้คุณวิ่งเก็บกล่อง เก็บธนู เก็บอ่าโลกากะนะครับ มาสุ่มจนกว่าจะออกเจ้าหอกตัวเนี้ยนะ อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครรีบไม่ได้เล่นหอกตัวนี้ก็พลังอื่นก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวที่ผมแนะนำจริงๆอ่ะ ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้หอกตัวนี้มาแล้ว คุณจะไม่ต้องการฟาร์มเงินอีกเลย คุณจะไม่ต้องการฟาร์มมอนอีกเลย ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ต่อให้เลเวลคุณแค่หกสิบ เงินคุณจะมีแค่พันเดียว คุณก็ไม่ต้องไปฟาร์มมอน ไม่ต้องไปฟาร์ม quest ครับ ให้คุณไปที่ dummy ครับผม ตามผมมา ผมมีจุดปั๊ม dummy เด็ดๆดีๆอยู่ที่หนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนนะ มันจะเป็น dummy ติดกันสองตัวครับ คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนระบบของเกมนี้ การที่คุณจะ level up ได้เนี่ย หรือว่าจะเพิ่มเลเวลได้เนี่ย คุณจะต้องทำ damage และ damage ตรงนั้นนะครับ จะถูกแปลเปลี่ยนเป็นอ่าเลเวลนะครับ ยิ่งคุณทำ damage ได้เยอะ คุณก็จะได้เลเวลเยอะ หลักการเกมมันมีแค่นี้เลยนะครับ นี่เจอ dummy แล้วนะครับ มาเนี่ย แล้วคุณก็ฟาร์ม dummy ไปฮะ อย่างนี้เลย นี่เลยแค่นี้เลยครับ เนี่ย เห็นป่ะ คุณสังเกตไหมว่าหอกตัวนี้มันให้เลเวลแบบหลอดเลเวลเยอะมาก เห็นไหม ถ้าเป็นตัวอื่นคือได้น้อยนะ หลอดอ่าหอกตัวนี้ขึ้นเป็นข้อเลยครับ เนี่ย แล้วคุณก็ฟาร์มหอกตัวนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะมี mastery ครบ ห้าร้อย ครับผม อ่า โอเค ขออนุญาตนะครับ สมมุติว่าตอนนี้อ่า mastery หอกของผมตัวนี้นะครับ ถึงเลเวล ห้าร้อย แล้วแล้วกันนะ ถ้าเกิดฟาร์มเองมานานแน่นอนแหละนะครับ ผมเอา ไอ ดี ที่ผมฟาร์มก่อนหน้านี้ที่ถึง ห้าร้อย แล้วเข้ามานะครับ หลังจากที่หอกของคุณนะครับ mastery ครบ ห้าร้อย เลเวลของคุณเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้เลยนะ มันสนแค่ mastery ครับผม mastery ห้าร้อย ปุ๊บ ให้คุณมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ซื้อ Firestone นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่คุณยังไม่มีคุณก็แค่ไปฟาร์ม quest ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอน mastery ห้าร้อยเนี่ยคุณฟาร์มมอนตรงไหนได้ คุณก็ไปฟาร์มตรงนั้นไปลองดูแล้วกันนะครับ เออ แต่ว่าผมบอกเลยหอกฟาร์มดีแน่นอนนะครับ ฟาร์มได้สบายๆเลยนะ หลังจากนั้นคุณกดใช้ครับ โป้ง โอเคครับ หลังจากที่คุณได้หอกมาแล้วนะครับ จะเป็นหอกตัวนี้เลยครับ เจ้า Scorching Spear นะครับ หอกตัวนี้จะพาคุณไป End Game นะครับ มันเป็นหอกที่ดีที่สุดแล้วก็ ฟาร์มเวลได้เร็วที่สุดแล้วในเกมไม่มีชิ้นไหนเร็วกว่าชิ้นนี้แล้วนะครับหลังจากนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับคือการเริ่มฟาร์มมอนนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมอยากจะให้คุณไปยืนตี dummy นะครับจนถึง mastery สามร้อยเจ็ดสิบเพื่อเอาท่า C ครับผมท่า C เนี่ยมันจะเป็นท่าที่เรียกว่าท่าเจาะเกราะนะครับพอใช้ C บวกกับ E มันจะแรงแบบมากๆแล้วคุณจะได้เลเวลแบบเร็วโคตรๆเลยนะครับอ่ะแต่ผมขออนุญาตไปเก็บจนมีท่า C แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมไป เอ เอฟ เค กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใช้เวลาราวๆประมาณสองชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ mastery ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เลเวลปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนาะปัจจุบันปลดล็อกตัว C แล้วนะครับอ่านี่เลยคือจริงๆเนี่ยมันถึงตั้งนานแล้วแต่ผมเพลินเนี่ยปล่อยเพลินไปทำนู่นทำนี่กลับมาดูอีกทีก็ปาไปขนาดนี้แล้วนะครับก็คืออย่างนี้ถ้าเกิดคุณมีตัว C เนี่ยคือมันจะฟาร์มไวมากๆเลยเว้ยคือจุดประสงค์หลักๆเนี่ยผมต้องการให้ทุกคนปลดล็อก mastery ให้ถึงแค่ C เลยนะครับพอมี C แล้วมันจะเป็นการอ่าเดี๋ยวผมจะ E ให้ดูก่อนนะ E ธรรมดาปุ๊บ เห็นไหม สามพัน พันสี่ สามพัน นะครับนี่ เห็นไหมพันสี่ พันสาม เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดคุณกดตัว C ครับมันจะเป็นการเจาะเกาะโป้งนี่เจ็ดร้อยอาจจะเบา แต่เห็นไหม มันเด้งไป ห้าพัน ครับผมเออหอกนี้มันจะมีการ combo ครับ C เป็นเจาะเกราะแล้วมันจะไป boost damage ให้ E แรงขึ้นแล้วพอเราทำ damage ได้แรงขึ้นครับตัวเลเวลมันก็จะเพิ่มไวมากๆเห็นปะ เนี่ยตีตีตีเนี่ย C E ตีตีตีเนี่ยดูดิเห็นหลอดเลเวลผมเด้งไหมฮะ เออนี่แหละครับเคล็ดลับการฟาร์มผมแค่นี้เลยแล้วผมก็ทำแบบเนี้ยจนถึงเลเวล หนึ่งพัน ครับหลังจากนั้นเนี่ย พอเลเวล หนึ่งพัน เนี่ยผมจะบอกแบบนี้ก่อนนะให้ทุกคนเนี่ย อ่าอันนี้อันนี้จะสอนฟาร์มหลังจากที่เลเวลพันหนึ่งแล้วนะสมมุติว่าคุณ หนึ่งพัน แล้วนะครับ ให้คุณมาหาลูฟี่ไม่ใช่ครับผมเดินผิดอีกอ่ะอ่าให้คุณไปหานี่พิโกโล นะครับ เก็บตังค์นะเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับ มาสุ่มเผ่านะจนกว่าจะออกตัวนี้ครับอ่า มันชื่อว่ากูเมดทีบีนะอ่านผิดขออภัยแล้วกันนี่เผ่านี้เลยกูเมดทีบีมันจะเป็นเผ่าที่ เอา damage เรามาดูดเลือดนะครับหรือว่าตีดูดเลือดนั่นแหละนะครับแล้วคุณก็ไปฟาร์มบอส end game ตรงนู้นได้เลยครับแค่นี้เลย ต้องมีเวล หนึ่งพัน นะครับต้องมีอ่าเผ่าดูดเลือดต้องมีหอกตัวนี้นะครับแค่นี้เลย เออฟาร์มฟาร์มบอส end game ได้แล้ว แล้วคุณก็ปั๊มเงินน่ะได้ตัวละหกพันมั้งนะ แต่ว่าคุณจะต้องสุ่มเสื้อด้วยนะ คุณต้องต้องเก็บตังค์มาสุ่มเสื้อด้วยนะครับ คือระหว่างทางเนี่ยจริงๆผมจะไม่แนะนำให้ฟาร์มเงินเลย คือมันช้าทำให้เวลตันให้ถึง หนึ่งพัน ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ค่อยมาเริ่มฟาร์มเงินมันจะไว เชื่อผมเถอะนะครับ ผมลองมาหมดทุกวิธีแล้วนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ผมเพิ่งจะเวลห้าร้อยนะเดี๋ยวลองสู้ให้ดูไม่รู้จะสู้ไหวไหม นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงหน้าบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองฟาร์มให้ทุกคนดู ตอนนี้ครับเลเวลผมอยู่ที่ประมาณหกร้อยนะครับ ชุดผมเป็นชุดกากๆนะครับ แต่ว่าโชคดีหน่อยที่หอกผมอ่าเป็น Legend กับ Blaster นะ ไปดูได้นะครับ คลิปที่ผมสอนบิวไปคือคลิปแรกเนาะอ่ะผมมีแค่นี้เลยเลเวลก็แค่หกร้อยนะครับ หอกดีๆ เล่มหนึ่งแค่นั้น อ่ะส่วนเผ่าเนี่ยไม่ใช่เผ่าดูดเลือดด้วยนะครับ ตังไม่พอสุ่มนะอ่ะเดี๋ยวลองฟาร์มให้ดู เราจะตีแค่ตัวเดียว นะครับ ฟาร์มทีละตัวนะ นี่ ป้าบ ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วเฮ้ยแต่มันก็ ไหวนะเนี่ยเอาไปเล่นไป อุ้ยถ้าถ้าถ้าดึงทีตีทีละตัวผมว่าได้ว่ะ นี่ไงตายแล้วหนึ่งตัว นี่ตีทีละตัวนะครับ อย่าอย่าใช้ X นะ ใช้ใช้แค่ C กับ E ครับ เนี่ย ฟาร์มได้ แล้วถ้าเกิดคุณมีเผ่าดูดเลือดเนี่ย ไม่จำเป็นเลย โอ้สบายแล้ว เนี่ยฮะ C กับ E แล้วเราก็ ลากออกมาหน่อย เดี๋ยวมันจะพุ่งมาหาเรา C E ตีตีตี C E เนี่ย โอ้โห ง่ายไปเลย <laughs> เนี่ยแล้วคุณก็ได้ตัวละหกพันเลยจบแล้วครับ เนี่ยผมเลเวลหกร้อยผมก็ฟาร์มได้นะ แต่ที่ผมแนะนำเวลพันไปก็คือมันจะง่ายกว่านี้แหละนะครับ แต่ถ้าเกิด อ่าหอกคุณดีนะ คุณจะเวลเท่าไหร่คุณก็ฟาร์มได้เนี่ย ผมเวลหกร้อยผมตีได้แล้ว นะ แค่มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้เท่านั้นเอง นะครับ แต่เราตีมือได้ไง เออ มันก็ไวแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย จบแล้ว นี่แหละ ผมมาแจก trick เนี่ย ถ้าคุณอยากฟาร์มเงินคุณก็มาตรงนี้ ถ้าเกิดคุณอยากจะฟาร์มเวลคุณก็แค่ไปตี dummy แค่นั้นเลยครับ ผมไม่มีอะไรจะสอนแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับ เผ่าจะต้องเป็นกูเมททีบีเอาไว้ดูดเลือด มันจะอ่าเอาง่ายๆเราจะไม่ตายเลย เพราะมันจะดูดเลือดเรื่อยๆนะครับ ส่วนอ่าตัวหอกนะครับ ผมอยากจะให้บิวนะ ขอย้ำนะครับ คลาสเป็น Blaster นะครับ ส่วน Triad เนี่ย Legendary อ่ะ มันอาจจะใช้เงินเป็นหลักแสนหลักล้าน มันอาจจะยากเกินไปสำหรับทุกคนนะครับ Triad เอาจริงๆเป็นแค่ Strength ก็พอแล้ว เอ้ย Strong Strong นะครับ เอาง่ายๆคุณสุ่มยังไงก็ได้ให้เลขข้างหน้าของคุณเนี่ยเป็น หนึ่งจุดสอง แค่นั้นเลย หนึ่งจุดสอง ขึ้นไปคือเล่นได้ ต่ำกว่านั้นคือกาก หนึ่งจุดห้า คือเทพสุด จำแค่นี้พอ เมื่อคุณมีทุกอย่างตามที่ผมบอกแล้ว คุณก็จะสามารถฟาร์มบอส end game ได้แล้วเนี่ย จิ้ม ตัวละ หกพัน เลย แล้วถ้าเกิดคุณอ่าเวลเยอะกว่านี้ คุณอาจจะจิ้ม C กับ E สองชุดตายเลยนะครับ เพราะว่าอีก ไอ ดี หนึ่งผมเนี่ย จิ้มแค่ C กับ E สองชุดครับ ไม่ได้สู้นานขนาดนี้เลยนะ เห็นปะ เนี่ยตายแล้ว เห็นไหม นี่ผมเวลแค่หกร้อยเองนะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรสอนแล้วเนี่ย แจก trick หมดแล้ว นะครับ แต่ว่าแรกๆมันจะนานหน่อยเท่านั้นเองนะครับ มันจะนานแค่ช่วงแรก คุณก็แค่อ่า เปิดอ่าโปรแกรมจำลองทิ้งเอาไว้แล้วก็ไปทำอะไรก็ได้นะครับ สักประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงกลับมานั่นแหละ แล้วค่อยมาเล่นต่อหลังจากนั้นก็ได้นะครับ เปิดไว้ก่อนนอนก็ได้เนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลย เป็นยังไงฮะ หวังว่าจะชอบแล้วกันนะครับ สอนไม่เข้าใจอะไรยังไงตรงไหนก็เมนต์มาได้ ผมจะพยายามตอบทุกเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลย ใครที่ชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องนักงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกท่านแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย